สวัสดีครับ
ย้อนแสง
สบายดี สบายดี
สบายดี ทุกคน ตอนนี้เรากำลังมาซื้อของ ซี เอส ที
วันนี้ครับพี่น้องครับหลังจากที่เฮากะได้เดินทางมานะครับอยู่บ้านน้องอลิสาแล้วนะครับมื้อนี้ครับเฮากะจะเป็นการมาซื้ออุปกรณ์นะครับ เพื่อที่จะไปเอ่อทำการซ่อมไฟหรือว่าตกแต่งไฟฟ้าที่แรกเขาเฮานึกว่ามีแบบนี้บ่มีแล้วบ่
โดยบ่มี
ปัจจุบันนี้บ่มีแล้วแม่นบ่
แม่น จะเป็นปลั๊กสักกาวแทน
คือ คือคือคือต้องที่ไล่มาเนาะมันไล่ใส่สองอันเนาะเนี่ยปลั๊กหนึ่งมันประมาณเนี้ยที่ที่เฮาไล่มาเฮาเฮาไล่ใส่สองสองตาแล้วเฮาสิหาวิธีเสริมจั่งใดเอาเอาเอาซุมนี้ก่อนเอาเอาชุดกล่อง
จักสองอ่ะ
นั่นล่ะเอายี่ห้อใดแนะนำ
อ่า
Panasonic วะ
พานาพานาโซนิกหันตัวนี้
เดี๋ยว เท่าใดครับ
อ่า ตัวนี้จะแพงกว่าแสนสี่สิบสองและตัวนี้หันจะเป็นของยี่ห้อซาน
อ๋ อ เอาเอาธรรมดาเนาะไอ้เนาะ
อืม
อันแต่ว่าตัวนี้หันจะเป็นของ
เอาเอา
บี เอส เจ ตัวนี้มันจะดีอยู่บอนว่าเฮาซุบเลย
ซุปเลยบ่ได้ขัน
ตัวนี้เราได้หันน็อต
อืมเอาเอาซุปเลยนี่แหละเอาซุปเลยนี่แหละอันนี้ใครเนี่ย
เลย เลย เลยตัวนี้ก็ได้
เอาเอาสามหู้ไอ้มาแต่งไปทีละชุดปกติเขาสิได้ใส่สามแต่แต่จากนั้นเขาก็สิเหลือสี่แค่นี้ใส่ผมเขียน
อืม มันสิพอบ่คันเราใส่ในนี้สิพอบ่
บ่บ่ได้บ่ได้มันมันสิได้แค่
อันนี้ซุปใส่ใส่บ่เอ่ย
อืมก็ซื้อก็ซื้อหั้นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้เบิ่งอันนั้นนะกล่องมันนะสมมติว่าปลั๊กหนึ่งเนี่ยสมมติว่าปลั๊กหนึ่งเนี่ยไอ้ไอ้สิใส่แบบนี้
กล่อง โดยนะ
อ่ะลองลองลองโดยประมาณมันซะก่อน
อ่าเอฟซี
อ่าสุดสุดมัน
ส่วนมัน
ชุดนี้เนาะนี่ไอ้
อืม
เดี๋ยวนะ
อืม
นี่
อืม
ที่ได้ได้ชุดนี้อ่ามา
อืม
ไหลอยู่เด้อันอันอันนี้คือยี่ห้อไหนเอาเอาเป็นยี่ห้อเดียวกันได้วะ
โดยได้
อืมให้มันโอเคชุดแรก
จุดแรกก็ได้
เนี่ยมาพี่มาพี่เอาเอาเอานี่นะนะอีกอีกชุดหนึ่งนะเดี๋ยวนะ
เอาแบบเก่าอ่ะ
แบบเก่าแล้วขอปากกาหน่อย
จัดเลยเนาะ ปากกาไม่ได้เอามา
ครับ ปากกาบ่ได้เอามาเอาโทษนะ
ปากกาอยู่ในรถค่ะ
เดี๋ยวเสริมเสริมทับกันพี่น้องอันนี้ก็คือบรรยากาศสดๆเลยในการทำงานอริสาเข้ากล้องไหมก็บอกจับกล้องให้แน่
เอาล่ะโอเค
เด้
คือว่ามื้อนี้มีตากล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเลือกอันสวิตช์นะครับสวิตช์เขาเขาจังไปเลือกเขาเอาปลั๊กก่อนเขาไปเราเขาไปเราสองชุดเนาะเอา
โดย
เอาเอาอีกชุดหนึ่ง
แบบเก่ามา
แบบเก่าสา
เดี๋ยวเนาะ
นี่ ไปเรื่อยๆ แต่บ่พอกับขี่มอเตอร์ไซค์มา
ตัวมันใส่
แล้วก็
เพื่อได้ก็ได้
อีกชุดหนึ่ง
แบบเก่า
แบบเก้าครับ
เลย
เยี่ยมเลย ปึ๊บ
อันนี้เนี่ยมันต่างกันกับคนอื่น
มันใส่ดอกไฟ
สวิตช์เราเนี่ย เอาชุดสวิตช์หก มันมันใส่ได้หกป่ะยี่ห้ออะไรนี่อันอันนี้
เนี่ย ตัวสีแดง
อันนี้เป็นป่ะ
สีแดงเดี๋ยว
สีแดง
สีแดงมา
ตัวนี้ตัวนี้
ใส่ ใส่สร้างได้ป่ะเนี่ย
สร้างกันได้แต่ว่าได้หันออกตัว
โอ้โอ้นี่ละ
ตัวนี้มันไม่ได้หัน
นี่สุกเอาเลย
อันนี้หก ชุดแรก โอ้มาพี่น้องครับเรียกของ เอากล้องจับมา หกแล้วก็จัดจัดกล้องให้ไอ้
แบบเก่า
โอเค
วิศวกรมาเองครับ
วิศวกรผู้ ผู้เดาเก่ง วิศวกะ
นี่ก็มีโซลาร์เซลล์
เนี่ย เขาอ่านว่าใส่สองมันมันเลยสิได้ยากเนี่ยนี่ เขาเขาสิได้ยากเนี่ยเพราะว่า ปลั๊กหนึ่งเนี่ยมันสิ มันมีสองขายบ่ว่าข้างนอกไหม บางบางอันสิได้ขอเสริมเอาเนาะแม่นบ่
บ่ใส่ใส่สามเลยก็ได้เองมันมันมีอยู่ดอก
คือคือ เอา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 สิ ถ้าถ้าเขาบ่ใส่นั่นเขาใส่สวิตช์เบิดเลย
เอามา
อืม
มันจะดูสวยงาม
แม่
แล้วอันหนึงจะไม่ได้ใช้งานก็ไม่เป็นไรแต่เขา
มันต้องมีกี่ดอกมันต้องมีได้ไซส์
อืม แต่แต่เขาสิบ่บวกได้ตัวหนึ่งน่ะเพื่อให้มันเต็มกล่องซื่อ
อืม
ถ้าถ้า
ไอ้เข้าใจปะ
ให้มันงามมาแหละ
ถ้าใส่ตัวนี้อันนี้เดียวมีบ่นี่มันบ่มีติ เป็นหูเดียวคือว่าใส่
เดียวอ่ะ
แทนปลั๊กเสียบ
บ่
บ่มี
บ่มีบ่มี เอา
บ่มีแล้วก็เอานี่
เขาเขาเอาไปหกเลยเพราะว่าอีกปลั๊กหนึงน่ะที่แรกผมเขียนมาว่าจะให้เป็นปลั๊กเสียบ แต่แต่เนี่ยที่แรกเขาจะใส่สวิตช์มาน้ำเบิดแล้วใส่นี่แต่ปัจจุบันนี้เขาบ่เฮ็ดสองหูมิฉะนั้นแล้วเขาเอาสวิตช์ไปใส่ให้มันเต็มหูเลยแต่เราไม่กดใช้งานเนาะ
อืม อืม อืม
เอาอีกหกครับ
สวิตช์หมดอ่ะ
แม่น ชุดหนึ่ง มันมันมีอันเดียวปะสาว
นี่ครับ สิค่อยมีพนักงาน
อ่ามี
นะครับของ
อันอันอันนี้อันนี้เดียวไหม
อยู่ห้างเขานะครับคอยบริการถือของถือหยังให้เบิดเลย
เออเนี่ยเนี่ย อันนี้ก็ได้เดียวนะ
นะครับเด้อ
เอ๊ะ
แล้วไอซีเฮดใส่กับ สวิตช์ให้มันเต็มตาไหมวะมันเต็มไหม มันสามารถใส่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 เต็มพอดีใช่ไหม
เต็มเต็ม แม่
อ่ะเอา เอาเดียวให้ไออันนึง
เอาสีขาว เอาเอาของ
สีขาวมีบอก
จะมีตัวนี้กับตัวซ้าง ตัวนี้จะจับน็อต
อันอันนั้นเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้ของ Panasonic มันพิเศษ
โอ้แพงโพด
งามแปลงามปลังงามกัลยา
เอานี้ละคันกับคัน แล้วก็จัดสวิตช์ให้เข้าอันนึงเด้อ
เลยสวิต
เข้าใจยื่นปะ
เลย
เนี่ยเนี่ยพี่จะพี่จะไปแก้ไขตรงนี้เฉย
จะเอาจะเป็นอันนี้มา
สามสี่
ไหน
ต่างต่าง
อันนี้ก็ได้อันนี้มันประกอบกันได้อยู่
ตัวนี้มาเอาตัวนี้มา
เออประกอบกันได้อยู่เนี่ยขออนุญาตนะ
ได้
เนี่ยอาจจะไปแก้ไขแทน
เลย
ตามแบบ
เนี่ย
อยู่
มันน่าจะพอดีแหละ
ได้ ใส่ทางนี้
เออประมาณ
เลย
อืม
ปึ๊บแล้วก็
มาเบิ่งกันว่าทุกคนมื้อนี้เราสิ
จัดจัดชุดเลย
กล้องนี่เอาพร้อมเลยเนาะ
หมดไปเท่าใดเนาะว่า
กล้องกล้องเป็นเป็นกล้องคือเก่า
มาซื้อพวกเครื่องอันไฟซื่อๆนะว่าสิหมดเท่าใด
เอาเอากล้องกล้อง แล้วแล้วพี่จะเอาจะจะมีข้างล่างอีกเนี่ยเข้าใจไหม
แล้วก็อันนี้ยังบ่แล้วเดะนี่ยังสิไปซื้อแบบพวกของตกแต่งอีก
หนูหนูเข้าใจไหม
คุณก็เอาตัวนี้ค่ะ
คืออยู่นี่มันรวมทุกอย่างเลยทุกคนบ่ว่าจะเป็นของ
อืม เอาตัวนี้ก็ได้
เพราะว่าตัวนี้มันใส่กล้องนี้บ่
ตกแต่งเครื่องไฟฟ้า
โอ
ได้เลย
สีทาบ้าน
เคโอเค
ดอกไฟอิหยังนะมีหมดเลย
หนูได้เอาใส่ยัง ยังใช่ไหมอันนี้อันนี้ไว้เนาะ
เอาเดี๋ยว แต่ว่ายังบ่ครบมีอีกข้างล่าง
โอเคอันนี้อันนี้คือได้แล้วได้บนละเหลือล่างเหลือ
อ่ะปิดก่อนก็ได้
แม่นแม่น
ล่างคือตัวตัวเนี้ย
แม่นล่ะ
ใช่ไหม
มันก็ต้องมีกล้องมันพร้อม
แม่น
มาพี่น้องทางอ่ะอันนี้อันนี้คือครบชุดนี้แล้ว
ตัว กล้องกล้องที่ต้องได้ใส่บ่
ใช่ไหม ถูกต้องแล้ว
อันนี้ได้ใส่บ่นี่
โดย
ใช่ครับจัดให้แล้ว
กล้องกล้องเอาแล้วโดย
เออ
อ่า
ได้ละ
พี่น้องครับอันนี้แหละครับบรรยากาศในการอ่าเป็นยังไงดูดูแล้วการทำงานมั่วไหม
อืม บ่เข้าใจอยู่บ่ม่วง
โคตรโคตรมั่วเลยบ่าวเอ
<laughs> โอ้สิม่วนจั่งใดเนาะเป็นช่างมันต้องใส่ไทยเนาะสี่หก
คลิปนี้ นี่ได้ใส่บ่ ได้ใส่บ่บ่ได้ใส่ติ
สอง
เบาๆครับเดี๋ยว
ใส่กล้ามปูเนาะ
ใส่กล้ามปูครับมาเดี๋ยวให้ลองแยกก็ได้
อ่า
น่าจะครบอยู่ใช่ไหม
อ่าครบแล้ว
ลองลองแยกเบิ่งในบอกมันไก่มากเลยพวกไอ้มามา
อ่ะ
อะไรให้อลิสาลองมาแยกมามาจัดระบบดูดิว่าว่ามันถูกชุดไหม
มาแต่ไทยพุ่นน่ะ
<laughs> มาจากไทยพุทธาดิ
มาแต่ไทยพุ่นน่ะไกล
มาไก่ <laughs> อ่ะให้ให้เฮามาจัดเบิ่งมันมันมันค่อยเสีย
มาเปลี่ยนยากได้เนาะเสียเวลา
เออมันมันค่อยสิ
เออ
ถูกต้องเรามาจัดเป็นชุดเป็นชุดเลย
แมนที่บ่
เพื่อความเข้าใจ
สองสี่หกเจ็ดเจ็ดสุดบ่เออคือว่า
นี่ เขาเขาเขาสิเช็คเลย
สวิกสามแม่นบ่ตัวอันหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นย้ายใส่
อืม
เออใส่ลงมาก่อน
เออเอื้อยเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเฮาเฮา
หรือว่าสิใส่เป็นสวิตช์
เฮามาไก่อ่ะสวิตช์มา
น้ำลุยไฟสวน
อืมอันนี้อันนี้ชุดหนึ่งชุดนี้คือ
ชุดนี้มีแต่สวิก
ชุดนี้คือชุดนี้เป็นเป็นตัวนี้แล้วที่พี่เอเขียนมานี่เนาะเป็นเป็นหกแล้วเนี่ยครบแล้วก็
เอ่อปลั๊กมีแต่ปลั๊ก
มันมันจะมีแต่ปลั๊ก
นี่ตัวนี้
มีแต่ปลั๊กหนึ่งมีแต่ปลั๊กเอามานี้เอามาอีกหามาเอหามาเอเดี๋ยว
ปลั๊กมีแต่ปลั๊กแม่นสามบ่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะฝากอันอันนี้
เดี๋ยวเรากวดก่อนกวด
อันอันนี้อันนี้ในนี่ครบเนี่ยสามอันแล้วเนี่ยแล้วแล้วเอามามีแต่ปลั๊กมาให้บาอีกอันนึง โอเคเป็นอันนี้อันนี้เว้นไว้แล้วก็สวิตช์หนึ่งอันเนี้ย
อืม
โอเคมาโอเคมีแต่ปลั๊กมีแต่ปลั๊กมา
มีแต่ปลั๊กเบิดแล้ว
นั่นนั่นอันอันเฮ้ย
อันนั้นมีสวิตช์นำ
เดี๋ยวนะ นี่เอาใส่มิเตอร์สวิตช์กับปลั๊กประมาณนั้นประมาณนั้นโอเค
มีแต่สวิตช์กันบ่
โอเคครบนี่ครบแล้วเนี่ย
แล้วเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ แฟนครับ
ยังไว้เลยเนาะ
อ่าเราต้องเช็คก่อนมาพี่น้องแต่มันสีนี้อยู่คนหนึ่งที่ว่าคือมูวะ
เนี่ย
นี่เขาสิแก้ไขจังใดดีวะ
ตัวใดตัวตัวที่มินมีอ่ะนะ
มัน มันมันเป็นสวิตช์สองนะ
นี่วะ
อืมเราสิแก้ไข
ถ้ามันบ่ได้เราก็เอานะ
เฮ็ดเป็นสวิตช์อันนี้มาอยู่นี่ได้บ่
ไปใส่ป้าไปเลย
บ่เอ
สวิตช์ไม่เบิดเลยเนาะ
เออใส่ใส่ให้มันให้
แมน
บ่ให้มันเป็นรูว่างอะนะ
แมนเราเอาแต่ปลั๊กเสียบสองอันพอเพราะว่ามันปกติแต่ตั้งแต่ที่ผมไล่มามันมันเป็นจังซี่มันมันง่ายกว่ากัน
อืม อืม
อันนี้เขาเฮ็ดสำเร็จมาโหลดมาเอาอันนี้
เอาล้อมานี่
ให้ให้ไอ้ชุดหนึ่งเอาอีกชุดหนึ่งนะเอาเอาอันนี้ครับสวิตช์สามอันแล้วก็กล่องมัน
โดยโดย
โอเคโอเคไงไงข้างๆมีป่ะ
ตัว นี้ใหญ่เราก็ไปใส่ตัวนะ
เออตัวตัวตัวใต้
ตัวสุดสุดใหญ่ๆมันหั่นเด้
อืม
ใส่บนหั่นเด้
โอ้
ใหญ่ก็ซ้ำนี่ตัวใหญ่
เดี๋ยวผมจะเสริมให้อ้ายอีกอยู่เสริมอีกชุดหนึ่งเพราะว่า
ตัวนี้
ปกติ
ตัวนี้พอดีเพราะตัวเก่ามันน้อยกว่านี้เนาะ
ครับ
ที่เราใส่
ตอนนี้ช่างกำลังทำงานอย่างตั้งใจ
สร้างกำลังปวดหัวแล้วแล้วลองเอากล้องมาทาเบิ่งกันได้เอาเอากล้องมาให้เฮาทาเบิ่งหน่อย
เดี๋ยวตัวนี้ เออมันได้จักอันใช่ไหม
แม่น
ถ้าว่าไอ้ใส่อันนี้แล้วบ่ถ้าใส่อันนี้
บ่บ่มันมันเป็นมันมันเป็นเมนตัวตัวใหญ่อยู่ตัวหนึงที่เฮาไปแก้ไขให้เพิ่นซื่อๆเฮาสิบ่ได้สร้างใหม่
เพราะมันต้อง
ที่ที่สร้างพวกเก่าเขาเขาเฮ็ดไว้แบบนี้
ใส่ใส่ใส่ตัวเก่าเด้ ต้องได้ไปความ
แต่มันไหม้แล้วเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนใหม่เฉยๆไม่
ตอนนี้ตลาด
เนี่ยเนี่ยประมาณเฮาเฮาสิเฮ็ดประมาณนี้
เออได้นี่
อืม
เพราะว่าเฮาสิใช้แต่แผงเดียวนี่ล่ะมันมันจะเป็นประมาณ
ตัวนี้ได้
มาซ้ำนี่นะ
ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยแหละประมาณเนี้ยถ้าไอ้
ตัวห้องน้ำนี่ซ้ำนี่ติตัว
แม่นครับ
โอ้ยใหญ่ก็หันตี
ตัวห้องน้ำ หึ
ขอขอเบเกอร์มาจากอันนะครับเดี๋ยวเราเอานี่เทียบเอาก็ได้
อืม
เพราะว่า เขาไปแก้ไขอันนั้นไปซื้อเขา
อันนี้น่าจะได้อันหนึ่ง
เนี่ย
ตัด
มันมันสิได้แต่สวิตช์ทั้งเบิดกับปลั๊กแค่นี้เด้ตัวตัวใหญ่มันน่ะ
อืม
อ่ะเข้าใจปะ
พอบ่ล่ะ
มองมองเก่าเขาน่ะ
อืม
เพราะว่ามันมัน อันนี้ใหญ่สุดบ่
โดยตัวใหญ่สุด
ได้ซ้ำนี่ได้
อืม
หูเสียบสิได้แค่สี่บ่เป็นหยังเนาะ
อืมได้
อ่ะเอาเอาตัวนี้อันนึง
แล้วตัวประตูห้องน้ำมันเอาเอาซ้ำนี่ตัวตัวซ้ำตัวเก่ามันเนาะ
แม่น เดี๋ยวห้องห้องน้ำ
เดี๋ยวเสียรุ่นนี้ เดี๋ยวเอาขนาดนี้
เอาใหญ่แล้วนะเอาใหญ่แล้วนะแม่น
เอาใหญ่ขึ้นก่อนหันก็
แม่น
อืม
ได้อันนั้นมันน้อยโพด
มันเฮาใส่ ใส่ยาก เออ จัก
แม่น เพราะว่า เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดจั่งซี้มาไว้หั้นนะก็เลยสิอันนั้นเราเพราะว่าเราบ่ได้ไปเฮ็ดใหม่
จักจักจักอันก็ แก้ตัวเก่า
แค่อันเก่ามัน
เปลี่ยนตัวเก่า จักอันก็กระดาษ
นี่นะทุกคน
ก็สิใส่ คันเรา
เราแบบบ่ได้มาอันนี้นะดนแล้วบ่ได้มาซื้อเครื่องจั่งซี้ดนแล้วเนาะ
คันเราบ่ขยายเราบ่บ่เอาก็ได้ แต่แต่คันเราสิใส่สองอันเราต้องจั่งเอา
ก็ มาเบิ่งใหม่ก็หม้องนี้ก็ถือว่าเราก็สิได้แบบมาเบิ่งอีกเพราะว่ามันเป็นแบบ
เออเอาใหญ่ น้ำ
เพื่อเลยเอาตัวนี้มันไปใส่ในห้องน้ำ
ร้านเราเนาะเราก็จะได้เบิ่งระบบอิหยังนำเขาเจ้า
แล้วเอาใส่อ่ะ
ก็เบิ่งอ่าถ้าทันถ้าว่างก็มาจั่งซี้นะเพราะว่าเราได้มีโอกาสได้มาอยู่เรือนได้แบบมีเวลา
เขา ใส่ใส่อันซ้ำนี้ก็ได้ ตรงตรงเนี้ยเขา
มานี่เราก็อืมมาเบิ่ง
เขายิงรถเนี่ยไอ้ ยิงใส่ปูนรถ
แล้วพอดีบ่าวเอก็มาช่วยเนาะก็
อืม
อันนี้เขาเขาแค่ไปแก้ไขตัวของเขาอย่างนี้
ดีเลยบ่าวเอมาช่วย
ก็
ใส่เพิ่มบ่อ้าย
เอาอยู่ครับ
เอาหยังอีก
เขาเขาเออทอทอทอ
ดอกไฟ
หลายอย่าง ผู้บอบ โอ้ยหน่อย
นะ
โอ้
ขนาดนี้ก็ได้ขนาดนั้น แต่
เนี่ย ง่ายสลายบุงาม
แต่เขา
สายไฟเฮา สองจุดห้า
แล้วแล้วแล้วข้างนอกเนี่ยไอ้สิใส่โซลาร์เซลล์คือสิให้ผมลวงไปเลย คันบ่โซลาร์เซลล์เราเอาสวิตช์เดียว มันจังไดคิดคิดเบิ่ง
ว่าคันซื้อโซลาร์เซลล์มันก็สิประหยัดไป
มันมันมีแบบหลอดอัตโนมัติบ่ถามเขาก่อน คันมันมีน่ะผมสิได้เดินสายไฟไปนำมันสิได้เป็น อันเนี้ย
เออข้างนอกจะใส่โซลาร์เซลล์
มันสิได้เป็น สายเป็นสี่สาย เห็นบ่ ที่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 มันมา แล้วผมสิได้ฝากไว้นำเด้ ฝากออกนอกนำเด้
อืม
เราก็สิได้ไปตัดอยู่กล่องหม้องนั้นปุ๊บย้อนลงหันแล้วก็สิแล่นไปนอกก็สิได้ฝากออกนอกนำอีก
ครูบ๊อบเคยมาบ่นี่
ยังครับ
ยังบ่เคยมาเนาะ
ครั้งแรก
โอ้ใหญ่แม่นบ่
แม่นแม่นใหญ่เคยไปแต่อยู่ไทยกับอยู่ลาว
แม่น อยู่ไทหยังเกาะแมคโครแม่นบ่
แม่นแม็คโครกับอิหยัง แบบว่ามีมีครบทุกอย่าง
เออ
ก็อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มา
ส่วนนี้เดะเคยมา
บ่
ยังบ่เคยเนาะ
แม่นแม่น
อืม
ครั้งแรกที่ได้เข้าห้างใหญ่แบบนี้
ก็ถือว่าได้มาปกติแม่นเขาเจ้าก็ส่วนหลายก็ซื้ออยู่ร้านน้อยร้านเวียด
อันใหญ่
แม่น
ร้านจีนทั่วไปเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เขาแก่เลยเอาใหญ่อัน
อืม
ส่วนหลายอันนั้นมัน
นึงไปเลย
มันบ่ได้มาตรฐานถ้ามาตรฐานมันต้องแบบนี้เพราะว่ามันใหญ่มันจะแบบคุณภาพดี
แล้วแล้วแล้วซุมนั้นมันใส่น้อยโพดผมสิใส่รุ่นกลางให้บัดเนี่ย ซุมนั้นมันน้อยโพด
อืม
เออ
เขาใส่รุ่นกลางเลย
ถือว่าแบบมีให้เราเลือกหลาย
นี่นี่
แม่น ร้านร้านนอกมันแบบธรรมดา
เราใส่รุ่นนี้เบิดเลยป่ะเนี่ย
มันส่วนหลายจะเป็นของจีนของธรรมดาใช้แบบเดี๋ยวๆมันมันบ่ได้คุณภาพ
มันเพไว
มันมันมีขนาดซ้ำนี่บ่สีขาวนะหรือมีซ้ำนี่วะ
แม่น มันตามราคา ราคา
อืม
โดย
มีซ้ำนี่เป็นบ่
ราคาดีมันก็ดี ราคาถูกมันก็บ่ดี
ของของมีซ้ำนี่วะ มันคือโซ่ซื่อ มันมันมันมีขนาดนี้วะขนาดนี้
อันนี้เราก็บ่ค่อยรู้เรื่องช่างเรื่องหยังปานใด เรื่องไฟอิหยังก็บ่ค่อยรู้ใด
แม่น
ก็มาตามเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าพามา บ่าวเอกับพ่อ
บ่เคยเรียนไฟก็บ่รู้
เอา เอาสิบเซน
อั่นครูบ๊อบนี่รู้เฮ็ดบ่พวกเรื่องนี้ คันให้เฮ็ดเอง
กล้องกล้องกล้อง
บ่มีแต่แบบช่วยเลา เป็นผู้ช่วยเลาซื่อซื่อ
จับเครื่องจับของ
กล้องแยก
แม่นแม่นไปส่งให้เลา เลาอันนี้แล้ว
มีกล้อง
อืม
ไปส่งให้
แยกขนาดนี้มันบ่
เลาเป็นผู้เฮ็ด เป็นผู้ช่วยซื่อซื่อ
แม่นเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวต่อไป อั่น ครูบ๊อบก็เก่งละ ได้มา มาเฮ็ดนำบ่าวเอตลอด
ถ้าว่าเฮ็ดตลอดนี่ก็สิเป็นอยู่ดอก
ของมันมี
เออ
เออ
บ่บ่บ่ไอ้มันสิได้ใส่ตัวนี้นะ
มีแต่แบบนี้อ่ะ
อ๋อ
เออ
คือคือไทยวะ ที่มันจะเป็นฝาปิดอะ
โอ้ฝาปิดจะเป็นสีขาว
มัน
อยู่ฝั่งนั้น
เออสีขาว
เอาเอาลองมาให้ไอ้เบิ่งในสุดสุดมันน่ะ เนี่ยไอ้มันมันมันเวลาเราจะใส่หลอดใช่ไหม
โอ้โอ้โอ้อืม อืม
เราเดินมาแล้วปุ๊บเนี่ย เราต้องแยกลงมาเพื่อเพื่อใส่หลอดแล้วตัวเนี้ย
อืมอืม
เราจะต่อออกด้านนอกอีกเพราะว่าหมองจำไฟ
อืมอืม
เนี่ยมันมันต้องมันต้องได้ใส่ตัวนี้นะ
อืม
อืม
คือออกยนต์ปะ
เป็นพอแล้ว
อืมย้ำย้ำเขาสิขามใส่ไปปุ๊บที่ที่มันเป็นลืมน่ะ
เด้บ่าวเอ
เขาสิได้ขาม
สีขาวก็งาม
อืมนี่ละอยากได้สีนี่ละ
เอาจากอันนี้ บ่พอ
สิบ
อันเดี๋ยวเราไปแจ้งมึงตัวนี้
มีมี ดูดูขนาด
ตัวนี้สองคูณสี่ตัวนั้น
ให้มันเข้ากับพ่อนี่
อืม
มันต้องใส่ใส่ขนาดสอดคล้องกันเนี่ย เห็นปะ
สี่อันหรือสิบอันนี่
สิบ
อืม
เนี่ยนะมันต้องใช้ขนาดเดียวกันมีไหม
อืม
รูออก
บ่มีมีแต่ค่ะมีแต่ตัวนี้กับตัวใหญ่กว่านี้
อันนี้น้อยสุด
นี่กูนี่
แม่นตัวนี้น้อยสุด
มันท่อ
ถ้าถ้าเขามีเจนซี่เขาต้องได้ใส่ทอให้มันเข้ากัน
ต้องใส่ connector ตัว
อืม
อืม
นี้ใส่ connector
connector ตัวตัวเล็ก จากใหญ่เป็นเล็กนี่เหรอ
connector เราก็มีแต่ตัวแบบนี้
ไหน มันไม่ได้อยู่แล้วนะเห็นไหม
ที่เราไปเช็คดู
มันไม่ได้ connector ก็ได้อยู่แต่มันต้องดูรู
ตัวนี้มันท่อท่อสบซ้ำอยู่นะ
อืม
บ่
มันต้องดูรูมัน
บ่
แมน
บ่
แมน
อืม
ผมว่าใส่ตัวใหญ่ตรงนี้ ย่านมันบ่มีของเนี่ยถ้าเราใส่ตัวนี้เราต้องได้ซื้อตัวนี้อีกใช่ นี่เข้าใจปะ
แม่น
เรามาแกะใช่ไหม
ได้ต่อหลาย สาไปซื้อกาแฟมาให้บ่าวเอเนาะ นี่ เอ่อ แล้วก็ให้อั่นลูกก่อนกับอั่นครูบ๊อบไปนั่งท่าอยู่หั้น เพราะย้านแบบเลาง่วงนอนหั้นนะ แล้วย้านเลา แบบเมื่อยเนาะ เพราะว่ามันปวดขาอยู่บ่ได้นั่ง แล้วก็ไปนั่งพักอยู่หั้นนี่ ไปเบิ่งกันว่าตอนนี้ฮอดขั้นใดละ อู้ ยาวเลยทุกคน กำลังช็อปเลย เป็นการช็อป ช็อปแบบ ช็อปของอันทำบ้านนะคะ อันนี้เราก็บ่ได้รีวิวนะทุกคน แต่ว่าไผที่แบบอยากมาซื้อเครื่องของเข้าบ้าน หรือว่าไผที่มาสร้างบ้านเฮ็ดบ้านอยู่ลาวเนาะ แม่นอลิสาแนะนำหม้องนี้เลย คือมันครบจบบ่อนเดียว
เราอยู่นี่นะมีบอกมีครีมไม่นอนอยู่นี่วะ
จบทุกอย่าง
แม่นพิมพ์
อ่ะบ่าวเอ
อะไร
กาแฟค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
เงินบ่าวเอ
ซื้อ อีลีนป่ะ เออ
เอาเงินบ่าวเอซื้อมาให้บ่าวเอ
มาทำงานให้ก็ยังลักเงินเขาอยู่
เอ้าบ่แม่นลุงลุงลุงกรเป็นคนจ่ายไง เอาเงินในกระเป๋าบ่าวเอเหมือนเดิม
ยังทุกข์ยังยากอยู่
เดี๋ยวมันน็อตนี่มา
ต้องเลี้ยง
รุ่นนี้มา
นี่ก็ได้อ่าครับเออเอาสั้นก็นี่
เอาสั้นกว่านี้บ่
แมนแมน จริงๆเหรอ ไม่น่าบอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเลงตอนเลงเลี้ยงเบียร์
ไม่น่าบอกเลยนะว่า <laughs> สั้นสุดวันเนี่ย
ยิงเล็กยิงเล็กตัว
โดย
แมนสั้นสุดแล้ววะ
สั้นสุด
อืม
ซ้ำนี่ก็ได้ละแมนเอาอันเดียวเนี่ย
เอาจักหนึ่งบ่
ครับ
เป็นยังไง
ซุมอันน็อตแล้วก็สิกับฟุก นี่บ่น็อตน็อต ฟุกฟุกพร้อมน็อตพร้อม ฟุกฝังในปูนนะ
อ๋อ มันต้องได้ซื้อทั้งหาก
ซื้อต่างหากโอเคพาเข้าไปเบิ่งหน่อยเขาสิซื้อน็อต
โดย พวกอันเป็นอย่างหันบ่
อันนี้ตี
เป็นยางพร้อม
นี่ตี
นี่
โอ้ นี่แหละ
อยู่ลาวเอิ้นหยัง
อันนี้มาตรฐานเนี่ยเนาะอันนี้
อ่า
เจ็ดเนี่ยเนาะ
ตัวนี้จะเอิดอัน นอนยาง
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 นอนนอน
อืมบ่เอฟูกฟูกไผบ่ฮู้เพิ่นเขาเจ้าก็บ่รู้จัก
นอนยาง
ลาวจะนอน
นอนยางเอาสองอัน
นอนยาง
เบอร์เจ็ดบ่
เบอร์เจ็ดเห็นปะเจ็ดมาเนี่ย
โดยเบอร์เจ็ด
แล้วก็เบิ่งน็อตมันนี่บัดเนี่ย อันใครสกรู ที่
สกรูตัว
ตัวยิงเขานี่
อ่าใบแดงบ่
ไปแรมครับ
<laughs> มันต้องแบบใช้ภาษานั้นนิดนึงนะทุกคนเพราะว่า
ตัวนี้บ่ได้บ่
มันสื่อสารกันยากนะ
น็อตสั้นก็นี่เป็นเป็นสีดำอ่ะน็อตดำอ่ะมีไหม
นอนดำมี
เออน็อตดำจ้า
แต่ว่าจะเป็นเบอร์หกเลยไอ้
ไหน หกบ่
โดยแต่ว่ายิงได้
ยิงเกียร์ได้
โดย
ฟุกเบอร์หกนี่ว่าสั่น
มี
เบอร์หกก็มี
อืมเอาเบอร์หกเลย
อืมให้มันพอดีครับอันนั้น
พอดีกัน
อืม
สองหกไว้
เอาสองธงครับ ผู้สาวคือผู้งามถ่ายกินข้าวกับยัง อยู่ไทยเออมัน
โอ้ยมาจีบผู้สาวอันลาวแล้ว
ลากอ่ะ แกงหน่อไม้
อยู่ไทยบ่มีผู้
บัดนี้
อยากประแดก
งามนี่
แกงหน่อไม้
อันนี้ สั่นสุดแล้ว
อ่าตัวนี้สามสามทับสี่
ใช่พึ่งนี่แหละ นี่ก็พอดีนี่ละมั้งเนี่ย
มาจีบผู้สาวลาวด้วย
เพราะว่าเอาตัวสั้น
มันจะไปอยากเกาะหลายเนาะจะบอก
นี่เด้อไผเป็นผู้สาวบ่าวเอนะมาเบิ่งเด้
มียางเอานี่ก่อนเนี่ย
อ
ลองหนึ่ง
ยังตื้น
คือว่ายิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่บ่เอ
หันกล้องไว้ด้วยล่ะ เอาเจ้าได้บ่ ไอ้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 ไปลง ยูทูบ ได้ป่ะ
โดยได้
ไอ้ถูกนี่
โดย
ได้ชื่อว่าหยัง
ตุ๊กตา
น้องน้องเขางามป่ะเนี่ย
ตุ๊กตา
น้องคนนี้สวยนะ เขาเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์คน
งาม
มื้อนี้
แรกของประเทศลาวนะ
ล่าสุดเลยพี่น้อง
มันบ่
เขาได้รับรางวัลอินฟลูเอนเซอร์คนแรกของประเทศลาวเลยนะเชื่อไหม เอาเรื่องจริงนี่นี่
โดย เสื้อกับเสื้อ
เอา
บ่เอกกันนะ
เอามันเรื่องจริงไหมล่ะ จริง ไม่ได้โกหกโอเค
โดย
เอาเอาเอาครีมเอาครีมกับไข่ควง
เบอร์ละบ่
เออไข่ควงแซ่
เนี่ย
อลิสาคิดว่าเราจะหมดเท่าไหร่
ห้าห้าหกศูนย์แปดหนึ่งห้าแปดฮะ
อลิสา คิดว่าเราจะหมดเท่าไหร่
เก้าห้าห้าหกศูนย์แปดหนึ่งห้าแปด
ฮอสิบไปล้านบ่
สิบล้านมามาดูของเรา
บ่ดอกเนาะประมาณ
ประมาณฮอด
อันนี้มันอย่างนี้
ฮอดเจ็ดล้านบ่นี่
ไฟไฟ
โดยประมาณเดาเดาใครใครเดาใกล้เคียงผู้นั้น
ประมาณนั้นแหละ
ชนะ
เอาแต่แบบอลิสาคิดว่าหกหก
หกล้าน
ล้าน
อืม
นี่เวลาว่าเอแบบมาเอาเมียอยู่ลาวอยากมาอยากมาซื้อของเข้าบ้านมาซื้ออยู่นี่
หกหกล้านนี่เป็นเท่าไหร่ ลองลอง ลองในหกล้านเป็นเท่าไหร่
<laughs> ได้ยินไหม
หึ
<laughs>
บอกบอกเพิ่นมาออกกล่องนะ
ฮะ
บอกเดียวเรามาออกกล่องนะเอ้ย
โอ้ยก็อีกก็บอกอีก
ผู้สาวมาออกกล้องน้ำน้องเขาเลยเนี่ย
มามามาถ่ายคลิปนำแน่
เอ็นต้องว่าอย่าง
บ่ได้บ่หยัง
เอ้ยมานี่มานี่ก่อน
เนี่ย
นี่เนาะอันนี้ก็คือสาวอ่าหัวพันเนาะทุกคนเฮ็ดเวียกอยู่นี่บ่เอแล้วก็เพราะว่าเพิ่นน่าฮักแล้วก็เลยอยากมาออกช่องเพราะว่าส่วนหลายหั้นคนไทยค่ะเขาจะมักเบิ่งแล้วเขาเจ้าหั้นจะติดตามผู้สาวลาวหลายเลยแล้วต้องแจกวาร์ปแล้วแหละ
อันคือว่าพ้อกันซ่าแท้ว่าใส่ไข่ไปพ้อตั้งแต่เนาะเขามาอยู่นี่สองชั่วโมงแล้วเนาะพ้อเจ้าซ่าเพิ่นเลย
อันนี้เฮ็ดเฮ็ดอยู่แผนก
อ่าโซนฮาร์ดแวร์เครื่องมือช่าง
อ๋อเครื่องมือช่างใครที่อยากมาใครที่มา
เขาเป็น
ซี เอ็น ซี อยากมาเจอเราก็มาที่เครื่องมือช่างเด้อ
มีมีจักอัน
โดย ที่สิบเก้าอัน
ตัวนี้ก็แม่น
เอา
เออเต็กร่วมกัน
บ่แม่นบ่บ่แม่นฮอดสิบล้านพู้นบ่เอก
บ่ อยู่รอบ
ใช่
เก้าเห็นไหม
ตอนนี้ครับยอดรวมของเขา
เจ็ดล้านหนึ่งแสนสาวหกพัน
แม่นความบ่บัดนี้
บาท <laughs>
แม่นความบ่อีกบ่บัดนี้
เออแม่นก็ได้
นี่นะครับจำนวนเงินเจ็ดล้านประมาณนี้นะครับ
ท่อไล่ซะแล้วนี่ยังท่ออยู่อ่ะ
อ่าพ่อแม่นไปทางด้านนั้นแม่นพ่อพ่อต้องเอาออก
ยังท่ออยู่ยังไปจ่ายค่า
จ่ายต่างหากอ่ะอืมน่าจะประมาณแปดเนาะ
อืมโอ้นี่เหรอเงินเจ็ดล้านเงินเราเยอะขนาดนี้เหรอครับ
แม่
นี่มีแต่ห้าล้านยังสิโอนเพิ่มนี่
โอนเพิ่มส่ง
อันนี้ห้าล้านบ่ครับนี่
เออ
อย่างเมียดิเนาะค่าดองแพงบ่อยู่ทางลาวน่ะ
สแกนหน้าจอนี้เลยจ้ะ
แพงบ่ครับ
โอเค
เจ้าเจ้าซ้ำไหนค่าดองเจ้า
ห้าสิบล้าน
โดยประมาณ
ห้าสิบล้าน
คำคำห้า
อันอันอัน
ครับสองบาท
บาท
อันนี้เรื่องจริงวะนี่
แม่
ยังมีคำอีกเลย
ห้าสิบล้านนี่
คำห้าบาท
ต้องเฮ็ด
คำคำบาทหนึ่งกะสามสิบกว่าล้านแล้ว
เออคำสองบาทอีกเป็นหกสิบล้านเป็นเป็นร้อยร้อยกว่าล้านผมตัวนี้
ต้องหมูต้องควายต้องงัวอยู่
คันห้าบาทห้าบาทกับร้อยไปร้อยไปล้าน
ซอสีแล้วเวียกแล้วงานบ่ตกสองล้านบ่โอ้สองร้อยล้านบ่
ประมาณนั้น
สองร้อยล้านก็สิบ่ตกสามแสนบาทผมบ่โอ้
พอเอาอยู่เด้
มา
ได้น้ำกัน <laughs> อันนี้อันนี้อยากได้อันนี้อยากได้
รางวัลบ่ทันได้แบ่งกันแล้วเว้ย
เขาก็เอารถรถไปขี่
เขียนภาษาไทยอ่านออกบ่
นั่นก็ เขียวภาษาอังกฤษอะไร
อืมภาษาไทย
เอา
แล้วเราผมต้องไปวางไว้ให้ให้เราโยนแล้วก็จับ
แบบให้ปอนปอนสนิทนี้
แล้วก็ติดติดต่อเบอร์ไปแม่นบ่
ฉันได้ใครสิโทรหา
เอาแต่เบอร์อลิสาไว้
ใส่สองเบอร์ไว้ก็ได้เจ้า เผื่อติดต่อหาเบอร์หนึ่งบ่ได้แล้วเพิ่นจะโทร
เอาอีกบ่ออก
คนไทยก็มาซื้อก็ต้องมีรุ่นได้เนาะ จำจำชื่อบ่าวเอกให้แม่นๆนะ
อืม
บ้านหยังสมสง่าบ่
เขียนเสร็จเลยนะบ่าวเอเลยนะ โอ้ไม่เขียนบ่าวเอวะ
<laughs> เวลาโทรไปใช่เบอร์บ่าวเอไหมครับเหรอ อลิสาเขียนอันนี้ให้ คนไทย ได้รถมาครับเนี่ย รถ
บวกบวกเข้ากันเบิ่งตัวนี้
เบอร์ที่ฝากเมีย
ห้าเอ่อสามแสน สามสิบสามพันสามร้อย
เดี๋ยวต้องไปขี่รถน้ำกัน
ยังมีค่าทออ่ะ
เออห้าห้าหก
โอ้
ส่งโศกซิงรถ
สอง
เขาแสดงว่าเขาเป็นคนใด
แม่นนี่แม่นว่าคันที่สิได้ในในคูปองนะครับ
โดยแม่แล้วคันนี้แหละ
อันปีปีใหม่บ่
ปีสองพันสิบหก
แม่น
ปี
เดือนหนึ่งมันบอก
เดือนหนึ่ง
เป็นหนึ่งปอถูกยังเดินเติม
โอ้
ไอ้รีบอย่าลืมน้องนะ
ครับได้ครับเดี๋ยวสิเขียนลายเซ็นไว้รอมันไว้ก่อน
ใครคุ้มครูไว้เดี๋ยวสิเดี๋ยว
เขา
ได้ได้รีบ
สิมาเอา
เขาเจ้าจอดไว้นี่ตลอดเลนบ่นี่
ว่า ถามหาคนขายเด้อเด้อ
ครับเพิ่นจอดไว้นี่ตลอดเลนบ่นี่
แม่ล่ะ
บ่บ่ขยับเขยื้อนเลย
จนกว่าจะมีคนมาเอา
โอ้บัดอันคืนแล้วเพิ่นกลับไปไว้พุ่น
โอ
อ๋อก้ลางคืนกับเก็บไว้คืน
แต่ว่าข้างรถเขาเจ้าเขียนบริษัทว่าโอ้โอเคโอเคให้ขี่นำอยู่ดอกเด้อ
แม่น
นี่แหละครับแนวเฮาสิสิได้ ซื้อของหลายๆมื้อนี้อ้าวเป็นยังไงบ้าง
ได้เสื้อมาตัวหนึ่งค่ะ
ขอ ขอกลับบ้านไปนอน พักผ่อนยาวๆได้บ่ มื้อหน้าค่อยไปลุยงานคักๆบ่อย
ได้มื้อนี้ก็เมื่อยแล้วนะทุกคนก็มาซื้อเครื่องกันหลายชั่วโมงเลยนะเรามาตั้งแต่จักโมงวะบ่เอก สิบเอ็ดโมงบ่เรามาประมาณสองชั่วโมงแล้วหรือชั่วโมงครึ่งนี่แหละเรามาอยู่นี่นะกะบ่เอกก็ยังบ่เคยมาตัว
ครับ
ซี เอสซี
แม่นครับ
นี่
พาไปหากินข้าวนะพาคุณครูบ๊อบไป กินข้าวปุ้นเจ้าขิงบ่วะแถวบ้านน่ะ
คันขบวนแจ่วขิงแซ่บหันมันอยู่แถวทางไปด่านพุ่นนะแซ่บนะ
อืม อยู่อยู่ อยู่อยู่บ่บ่บ่แซ่บก็เอาเอาเอาตังค์พาเพิ่นไปกิน เนาะ ไปบอกบอกอืมเอา
ไปวะ เย้ เดี๋ยวเราสิไปเจอกันอยู่บ่อนสิกินข้าวเนาะทุกคนแล้วก็คลิปนี้ก็คือขอลาไว้เพียงส่ำนี้เด้อไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปหน้าบอกเลยว่าจะเป็นการลงมือเฮ็ดของเบาเองเนาะที่เครื่องที่เราซื้อไปมื้อนี้เจ็ดล้านกว่า ก็คือเงินบาทประมาณหมื่น หมื่น หมื่นสอง